สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินอยากจะนำเพื่อนๆค่ะมาคุยเกี่ยวกับไอ้ทีมของเรานะคะคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ค่ะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะคะกับการเยือนทางเหนือนะคะซึ่งแอดมินจะนำมาคุยสองที่แล้วกันนะคะวันนี้คือที่จังหวัดตากแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่ค่ะเมื่อวันที่สิบพฤศจิกายนนะคะคุณทีมของเราเนี่ยได้ไปเยือนโรงเรียนบ้านแม่ปะเหนือค่ะเป็นโรงเรียนที่มีเด็กรหัส G เยอะมากค่ะหรือบางที่เขาเรียกว่าเด็กหัว G นะคะซึ่งหมายถึงนักเรียนที่ยังไม่มีบัตรประชาชนคนไทยนะคะซึ่งพวกเขาเนี่ยต้องมีเลขประจำตัวเพื่อใช้ในระบบการศึกษาค่ะแต่ว่าคนละส่วนกับเลขสิบสามหลักของกระทรวงมหาดไทยนะคะโดยหลักการง่ายๆค่ะของเขาจะมีเลขสิบสามหลักดังนี้นะคะเลขหลักที่หนึ่งคือ G นะคะนั่นหมายถึง generate ค่ะหมายถึงการออกเลขประจำตัวสิบสามหลักที่ถูกกำหนดขึ้นโดยระบบ ดี เอ็ม ซี หรือว่า Data Management Center นะคะส่วนหลักที่สองหลักที่สามเนี่ยจะเป็นรหัสจังหวัดค่ะหลักที่สี่หลักที่ห้าหมายถึงรหัสอำเภอนะคะหลักที่หกหลักที่เจ็ดหมายถึงรหัสปีการศึกษาค่ะส่วนเลขลำดับที่แปดถึงสิบสามนะคะหมายถึงเลขลำดับที่ของนักเรียนที่ไม่มีเลขประจำตัวค่ะคนที่เท่าใดของระบบฐานข้อมูล ดี เอ็ม ซี นะคะ แม้ว่าการแก้ปัญหานะคะของสถานะบุคคลของกลุ่มนักเรียนไร้รัฐไร้สัญชาตินะคะหรือว่าเด็กนักเรียนรหัส G เนี่ยจะถูกกำหนดเป็นเรื่องเร่งด่วนของหลายหน่วยงานนะคะแต่จำนวนเด็กกลุ่มนี้เนี่ยก็ยังเพิ่มขึ้นทุกปีค่ะสาเหตุหลักแนวปฏิบัติยังไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยยังไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ค่ะที่เชียงใหม่นะคะอำเภอแม่อายเนี่ยมีกว่าร้อยคนเลยนะคะแต่ว่าที่ตากเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีลูกหลานแรงงานข้ามชาติหนาแน่นที่สุดในประเทศไทยค่ะในมุมมองของพรรคก้าวไกลค่ะถือว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่ปัญหาแค่ของประเทศไทยหรือว่าเมียนมานะคะแต่เป็นความท้าทายของทั้งประชาคมอาเซียนค่ะในมุมมองของคุณพิธานะคะเป็นเรื่องความมั่นคงของมนุษย์ค่ะหรือว่า human security นะคะหากไม่มีพี่น้องชาวเมียนมาลาวมาทำงานนะคะเศรษฐกิจประเทศไทยก็ไปต่อไม่ได้นะคะพรรคก้าวไกลจึงไม่เคยมองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาหรือว่าเป็นภาระนะคะแต่มองว่าเป็นโอกาสค่ะในการพัฒนาอาเซียนไปด้วยกันนะคะแล้วก็ในฐานะของผู้นำประเทศเนี่ยคนมองเห็นโอกาสนี้ค่ะและก็การไปแอวทางภาคเหนืออีกจังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดเชียงใหม่นะคะเรียกว่าไปแอวหมูปี้น้องชาติพันธุ์ไอ้ทีมของเราก็เรียกว่านั่งล้อมวงประชุมกับพี่น้องชาติพันธุ์ค่ะแล้วก็ปีกชาติพันธุ์พรรคก้าวไกลนะคะร่วมชิมอาหารนะคะกับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงค่ะชาวปากกากยอนะคะร่วมชมวิถีชีวิตแห่งหม่อนดอยนะคะเยี่ยมชมวิถีชาวบ้านค่ะวิวนาขั้นบันไดนะคะวิถีดั้งเดิมการตีข้าวของชาวปากกากยอค่ะบ้านแม่กลางหลวงนะคะถือว่าเป็นศูนย์ท่องเที่ยวแนวอนุรักษ์ที่มีความสวยงามค่ะรายล้อมไปด้วยธรรมชาตินะคะขุนเขาและทุ่งนาสีเขียวขจีค่ะรวมถึงการเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนไปในตัวนะคะหรือแม้แต่การศึกษาเส้นทางธรรมชาติผาดอกเสี้ยวนะคะน้ำตกผาดอกเสี้ยวหรือเรียกอย่างหนึ่งว่าน้ำตกรักจังค่ะเพราะอะไรทราบไหมคะเพราะว่าเคยใช้เป็นฉากถ่ายทำภาพยนตร์สุดโรแมนติกนะคะเรื่องรักจังค่ะในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ตั้งอยู่บ้านแม่กลางหลวงค่ะ ตำบลบ้านหลวง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แล้วก็อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ด้วยค่ะ น้ำตกดอกผาเสี้ยวนะคะ เป็นน้ำตกขนาด สิบ ชั้นเลยนะคะ ซ่อนตัวอยู่ในป่าบริเวณแม่กลางหลวงค่ะ แต่ไฮไลท์เนี่ยจะอยู่ที่จุดชั้นเจ็ดนะคะ เป็นชั้นที่น้ำตกขนาดใหญ่ แล้วก็สายน้ำไหลลงมาจากโขดหินกระจายเป็นละอองน้ำให้ความสวยงามมากสุดๆเลยนะคะ ยิ่งตอนนี้นะทางอุทยานค่ะ เขาพัฒนาเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะ มินพยายามกระชับและให้เพื่อนเห็นภาพนะการที่ไอทีมของเรานะคะ ไปตามที่ต่างๆนะคะ คนสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนพรรคก้าวไกลเนี่ยจะไม่ใช่แค่สสถูกไหมคะ จะไม่ใช่แค่ผู้แทนราษฎร แล้วก็ไม่ใช่แค่ประธานที่ปรึกษาพรรคเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่แค่ผู้บริหารพรรคหรือว่าหัวหน้าพรรคนะคะ แต่เรายังมีทีมจังหวัดค่ะ มีทีมเครือข่ายแรงงานนะคะ ทีมการศึกษานะคะ Think Forward Center นะคะ ศูนย์นโยบายเพื่ออนาคตค่ะ ซึ่งหน่วยนี้นะเป็นหน่วยงานของพรรคก้าวไกลนะคะ ที่ทำหน้าที่ศึกษา รับฟังและเปลี่ยนวิเคราะห์นะคะ แล้วก็พัฒนาแนวทางข้อเสนอนโยบายต่างๆนะคะ เพื่ออนาคตของสังคมประชาธิปไตยที่ก้าวหน้าและก็เท่าเทียมกันค่ะ และก็ยังมีทีม ทีมเครือข่ายชาติพันธุ์ด้วยนะคะ สังเกตได้ว่าทุกคนเนี่ยทำงานหนักค่ะ ด้วยใจนะคะ โดยที่ไม่เคยคิดพวกเขาเนี่ยจะได้อะไรตอบแทนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาสาด้านต่างๆ เช่นอาสาก้าวไกลการเกษตรนะคะ เพื่อทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลในการผลักดันนโยบายทางการเกษตรค่ะ เพื่อการเกษตรก้าวหน้านะคะ ทุกคนนะคะเขายอมเสียเวลาจากการทำงานประจำนะคะ จากการทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ มาทำงานด้านความคิดกันนะคะ มาก่อร่างขับเคลื่อนพรรคค่ะ นี่คือการทำงานแบบพรรคก้าวไกลนะคะ ที่อยู่ได้ด้วยอาสาค่ะ อยู่ได้ด้วยเครือข่ายนะคะ ที่ขับเคลื่อนการทำงานทั่วประเทศค่ะ และนี่ก็คือเมล็ดพันธุ์แห่งความหวังนะคะ ที่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยก็ผลิดอกเปล่งประกายขึ้นมาพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ ทุกความร่วมมือค่ะ ไม่ใช่แค่ทำเพื่อรักคุณพิธานะคะ ไม่ใช่ทำเพราะว่าแค่รักพรรคก้าวไกลค่ะ แต่เชื่อว่าทุกการกระทำที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเพราะเรามีความหวังเล็กๆนะคะ ว่าหนึ่งการกระทำของพวกเราเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ได้ค่ะ และนี่ก็ตอกย้ำนะคะว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่มีใครค่ะ แต่เรามีแค่ประชาชนค่ะ
มีปุ่นพรพร้อมเพียงกัน